ร้านนมปั่นร้านสามล้อปั่น วันนี้เราจะพามารีวิวร้านนมปั่นที่ยอดฮิตติดหูติดปากของชาวนักเรียนนักศึกษา รวมถึงกระทั่งวัยทำงานด้วยนะ ร้านมีชื่อว่าร้านสามล้อปั่น เป็นที่รู้จักของนักเรียนนักศึกษาหลังแถวปทุมเทพ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ ร้านนี้จะมีเมนูให้เลือกมากมายเลย สารพัดเมนูที่จะปั่น เอาใจวัยน้องๆหนูๆด้วยนะ เราเข้ามาที่ร้านเราก็จะมีของเล่น มีไดโนเสาร์ให้เล่น มีของให้บีบเล่น มีกระดิ่ง มีตัวไก่ มีตัวโอ๊ก เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ร้านก็เป็นสไตล์นั่งชิลๆสบายๆนะ โดยรอบก็จะมีต้นไม้ มีดอกไม้ให้ชมกัน ขึ้นชื่อว่าสามล้อปั่นนั้นก็คือแน่นอนค่ะ ในเรื่องของราคานี่เป็นราคาย่อมเยา รสชาติดีอร่อย ระหว่างที่นั่งรอเราก็จะมีเก้าอี้แล้วก็มีหลาย ๆ มุมให้นั่งรอ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าร้าน ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ มีให้นั่ง ส่วนเมนูป้ายนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เห็น Thee Danesan ยืนเลือกเมนูอยู่นั่นเอง มีหลากหลายเมนูปั่นให้เราเลือก แน่นอนค่ะ บรรยากาศร้อนแค่ไหนเราก็ทำให้เย็นสบายขึ้น เนื่องจากว่าเรามีต้นไม้เยอะแยะมากมาย เอาใจน้องๆหนูๆค่ะ ระหว่างที่นั่งรอนะคะ คิวก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง คิวยาวจนไปถึงวัดโพชัยเลยค่ะสำหรับชาวหนองคายจะรู้จักวัดโพชัยนะคะ หรือวัดหลวงพ่อพระไสยนั่นเอง ไว้เพื่อนๆมีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดหนองคายนะคะ อย่าลืมแวะกันมานะ ไม่เพียงมีแต่ของเล่นให้เล่นนะ ช่วงบรรยากาศร้อนนะคะ เราก็มีพัดให้ด้วยนะ เสียงไพเราะเสนาะหูนะคะ ด้วยกระดิ่งด้วยโมบายต่างๆ ตกแต่งประดับร้าน ถือว่าเป็นร้านที่ชิลๆสบายๆกันเอง ว่าแต่คนนี้นั่งรอเมนูนานแล้วใช่ไหม คิวยาวต้องรอหน่อยนะพี่ที ที่จังหวัดหนองคายของเรานะคะ เวลาอากาศร้อนก็ร้อนสุดๆ เวลาอากาศเย็นก็เย็นจัดสุดเหมือนกันค่ะ Thee Danesan นั่งรอแล้วค่ะ แต่การนั่งรอของเราก็ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะพี่ทีเขาก็นั่งชิลๆสบายๆของเขาไปนั่นแหละ เมื่อยตรงนี้เขาก็เดินไปอีกตรงนึง มีหลายๆจุดให้เดินเล่นชมรอบร้านเลยค่ะ ช่วงที่เรามานี่ก็เป็นช่วงที่ปลายปีแล้วค่ะทุกคน ใกล้จะปีใหม่ละ ลมก็เย็นสบาย ต้นไม้ก็ไหวปลิว แต่รู้สึกว่าจะมีหมูเด้งอยู่ด้านหลังนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมเสื้อสีดำน่ะ ที่ร้านมีหมูเด้งด้วยนะ หมูเด้งหรือแปะยิ้มอาแปะของเรานั่นเองค่ะ ก็ยืนยิ้มแฉ่งให้กับร้าน พี่ทีเขาก็นั่งเล่นชิลๆสบายๆของเขาไปนั่นแหละค่ะ นั่งรอต้อนรับลูกค้า ที่ร้านหาไม่ยากนะคะ ทุกคนใครที่ผ่านมาแถวจังหวัดหนองคายค่ะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านเรานะ กดค้นหาคำว่าร้านสามล้อปั่น ร้านนมปั่นสามล้อปั่นก็ขึ้นแล้วค่ะ รู้สึกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้หน้าตาคุ้นๆแปลกๆ เมนูชอบของพี่ทีมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โซนขนมราคาย่อมเยามาก เห็นไหมทุกคนชิ้น 5 บาท เอาใจทุกเพศทุกวัยค่ะ รสชาติดีราคาย่อมเยา ราคาประหยัดนี่คือมีที่นี่แหละค่ะ ที่ยืนดูเนี่ย Thee Danesan ยืนดูก็คือมันมีหลายเมนูมากๆ ซึ่งพี่ทีก็ไม่รู้ว่าแต่ละวันนี้เขาจะกินอะไร เพราะว่าเขาไม่อยากจะกินเมนูซ้ำๆเขากว่าจะเปลี่ยนหมดนะ กลับบ้านก็ยังไม่พอค่ะ ใครที่มีโอกาสมาหนองคายอย่าลืมแวะมานะ ค้นหาคำว่าร้านสามล้อปั่นแล้วเจอเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะ เช้าเท่ากับสาย กว่าจะออกจากห้องได้มากินกาแฟนะ ก็ล่อเข้าไปก็เกือบเที่ยงละ ที่จริงมีโจ๊กไข่ลวกนะ แต่ว่าขอเป็นกาแฟก่อนดีกว่า เสียงดี้นี่เปลี่ยนมากๆแล้วนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ตอนนี้ที่หนองคายอากาศเย็นแล้วค่ะ มีนัดพี่ธีร์ถ่ายคอนเทนต์ค่ะ ไม่รู้ว่าจะยังไงจะได้กี่คลิปกี่เทปก็ไม่รู้นะ คือเสียงดี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน อยากจะไลฟ์สดมากๆเลยอะ แต่ไลฟ์ไม่ได้จริงๆ เสียงมันไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็รองท้องไปก่อน ทุกอย่างอยู่ที่ร้านหมดค่ะ เราไม่ได้ไปซื้อข้างนอกนะ ปอเปี๊ยะนี่ก็ของที่ร้านค่ะ เดี๋ยวร้านก็หยุดละวันที่ 28 แล้วหยุดยาวเลย มื้อเช้าของพี่ธีร์ พี่ธีร์ก็ได้โจ๊กไปแล้วค่ะ จบมื้อเช้าเท่ากับสายแล้วเจอกันคลิปหน้านะ